ทดสอบมอเตอร์ EGR ด้วย เครื่องสแกน launch crp 919e ถ้าทำเป็นคลิปเร็วแล้วสั้นก็ตามมาดูที่หน้าเฟซเอานะ ขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมเปิดหน้าเครื่องสแกนมาแล้ว แล้วก็ตัวนี้ มอเตอร์ EGR ตอนนี้อยู่ในสถานะปิด เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูว่าเราเข้าไปตรงไหนมั่ง พอดีว่าตัวนี้มัน ไอ้นั่นไอ auto ไม่ได้ ก็เลยต้องไปเลือกรุ่นเอาเอง เข้ามาที่ Diag แล้วก็เลื่อนหา เลื่อนหา เลื่อนหานิสสัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนิสสันอยู่ไหนครับนิสสันอยู่นี่แล้วก็แตะไปครับ เรามาพอมาหน้าจอนี้ก็แตะโอเค ปึ๊บเดี๋ยวระบบจะอันนี้เราเปิดกุญแจ on ไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องกำลังหาอยู่ภาพมัน จะเรียกว่าอะไรมันสะท้อนแสง แล้วก็ถ้ามาเข้ามาหน้าต่างนี้ ถ้าเราจะเร่งด่วนก็คือเราก็เลือกที่ Manual Select ปึ๊บกดไป แล้วก็เขาจะขึ้นหน้าจอมาให้เลือกว่าJapan ยุโรปอะไรต่ออะไรของเขา ประเทศไทยอยู่ในนี้เราเลือกที่ เดี๋ยวกล้องเลือกที่ Far East เนี่ยครับ กดไป แล้วก็เลื่อนหาประเทศไทยไทยแลนด์ กล้อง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 ประเทศไทยไทยแลนด์อยู่นี่ เราก็เลือกกด ไทยแลนด์เดี๋ยวก็มาหน้านี้เขาให้เลือกรุ่น เลือกรุ่น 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 เราก็เลือกอัลเมร่า กดไป ตัวนี้ตัวถัง N17 กดไป ตัวนี้อยู่ปี 2012 ถึง 2013 เราก็เลือก กด 2012 2013 ถ้าเราจะเลือกสแกนทั้งหมด เราก็เลือก Health Report ถ้าเราจะเลือกSystem Selection เราเดี๋ยวพอสแกนปุ๊บมันก็จะเลือกให้ว่าเราจะเลือกอะไร อันนี้ผมก็จะเลือกเฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียว มันจะไวกว่า ผมก็เลือก System Selection แล้วเราก็พอขึ้นหน้าต่างนี้มามีหลายระบบ เราก็จะมาเลือกที่ Engine ระบบกำลังสแกนอยู่ ตอนนี้เราจะทดสอบมอเตอร์ EGR เราก็เลือกที่ อะไรเนี่ย Actuation Test กดไป แล้วก็เลือกที่ EGR Volume Control โวลต์ อันนี้เขาจะให้ดูว่ามีมอนิเตอร์เรื่อง Data หรือเราไม่มอนิเตอร์ไม่ดูเราสั่งทดสอบเลย กดไปที่ no monitor จะเข้ามาหน้าจอนี้ แล้วจะขึ้นอะไรเนี่ย QU up down QD แล้วก็มี EGR volume โวลต์ตอนนี้สถานะเป็น0โวลต์ นี่ unit เป็น step นะมันจะเคลื่อนทีละขั้นทีละขั้นไม่ smooth ฟืดฟืดมันเป็นทีละ step เดี๋ยวดูที่นี่นะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะสั่งให้มอเตอร์ทำงานขึ้นเป็น step ทีละ10 step นะเดี๋ยวดูตัวแกนมอเตอร์นะจะขยับหนึ่ง ปึ๊บ ขยับนะ20 step 30 step 40 step 50 step หมดแค่นี้ระยะชักต่อไปเอาลง30 4 20 10 0สนิทโอเค สรุปว่ามอเตอร์ยังทำงานสาเหตุที่สงสัยคือเวลาเอาเครื่องสแกนเข้าไปดูค่า Data Stream อ่ะEGR Volume มันเป็น 0% ตลอดไม่ว่าเครื่องเร่งหรือเครื่องเดินเบาก็เลยสงสัยมอเตอร์ EGR มันจะค้างหรือเปล่าแต่โค้ดมันไม่โชว์เนี่ยงงเลยกายอันเมล่าคันนี้ เดี๋ยวค่อยไปทีละ step เรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไล่กันไปให้จบเจอตรงไหนเดี๋ยวจะมาเฉลยให้ฟังขอบคุณครับ